สนุกไหม
Up. Up.
สนุกไหมเอาเตะน้อง ดูน้อง พอมาถ้าไม่ให้ทนายเขียนจดหมายไปให้ที่บริษัทคงบ้านหลังนี้ก็ คงจะไม่มีหน้าต่างเสร็จนะคะลงว่าแม่เอากางเกงยีนให้พี่เตโอทุกสีเลยนะคะ ทุกสีที่มีตรงนี้หมดเลยนะทุกคนทุกคนดูเตโอมาช่วยทุกคนดูค่ะเตโอมาช่วยหมาม่า เตโอเอาแว่นมาม่ามาใส่อะลูก
Allah.
โอ้ยเอาเอา ไอ้หมอน้องอยู่ไหนคะ มาเร็วไปเล่นในสวนกันก่อนมาเร็ว หนึ่งขวบสี่เดือนค่ะระวังลูกระวังนี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วซูมเอาก็ให้เห็นแล้วก็ หน้าต่างของแต่ละห้องนะคะ เริ่มเจ้าเลย Julien Julien
Mama.
Oui Julien
Eh.
เหมียนอันนี้แหมอันนั้นเหมียนอามากี่คนมามาอามากี่คน อ่าดู นี่ค่ะถังขยะ ดูผม เหมียน เหมียน มาม่า มา เดี๋ยวมาช่วยมาม่าเก็บจานใช่ไหมลูกเก่งจังเลย
เ
เออเก่งจังเลยค่ะขอบคุณค่ะ น้องระวังมีดด้วยนะอาตองอาตองซิวคุโต อะไรดูสมอ เอาออกได้ไหมครับนี่เอาอันนี้เตโอเอาอันนี้ออกครับ เอออันนี้เบาอันนี้ไม่หนัก อืมเอามาวางไว้ อันนี้ลูกนี่ ว่าละอาตองเสียงนะคะ สีลงเตโอ โอ้ เก่งจังเลยช่วยมาม่านะคะทุกคนทุกคนดูเตโอมาช่วยทุกคนดูค่ะเตโอมาช่วยมาม่ากินเนี่ยอะไรกินเนี่ยอะไร ใจเย็นๆครับใจเย็นๆนี่ขอบคุณครับสิครับเดี๋ยวพี่เสีย มันใหญ่ลูกอันนี้มันใหญ่ ครับ ขอบคุณครับ Après, fermez la porte. เดี๋ยวที่เหลือมาม่าเก็บเองนะคะ Attention tes mains, Théo. Attention tes mains. Voilà. Merci. Merci. Check, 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 check. Yeah. Check, Théo. Check, yeah. Check, yeah. Bisous ได้เดี๋ยว bisous ได้ ว้าว นี่ห้องเตโอเหรอ ฮะเตโอนมเทใส่เต็มที่นอนเลยนะคะมันไม่เปลี่ยน มาม่าเป็นหลายรอบแล้วนะนี่ ทีเดียวไม่อยากขึ้นโต๊ะลูกทีเดียว ทีเดียวครับ ทีเดียวได้สักโอ้ยหมา ลงมาเดี๋ยว ลงมาค่ะเดี๋ยวบอกน้องให้ลงมา เราบอกน้องลงมาค่ะน้องน้องน้อง ทีเดียวลงมาค่ะลูก เอ้ย ทานอาหารเช้ากันเสร็จนะคะก็มาเคลียร์ห้องเด็กๆกันต่อ ตัวแสบเออของเต็มห้องเลยนะลูก ดูไปนะเดี๋ยวตกกับเดียวทีเดียว ลงมาลูกนะลงมา ทีเดียวครับมาสิมาสิ เดี๋ยวกันนะไป นี่ วันนี้เราก็จะมาซื้อที่ไหนกัน Lidl ก่อนนะคะ เรามาซื้อผักผลไม้ให้เด็กๆทีเดียว นี่ ชูชู สบายใจไหมลูก ฮะ สบายใจไหม โอ้ อะไร เราก็ซื้อไปได้หลายอย่างนะคะ เนื้อนมไข่ผักนะคะสำคัญที่สุดโอเคเดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่าลูก เตโอทิมิโอนั่งสบายมากเลยลูก เตโอนะคะเราก็ซื้อข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูเสื้อผ้าให้เด็กๆกันด้วยนะคะ นี่แม่ก็จะโหลดของขึ้นรถก่อนเลย ปั๊บ เอาสิ ทิมิโอรอมาไหม เทลรอหมาม่าอยู่ในรถเนาะ นี่เดี๋ยวก็เอาของขึ้นรถก่อนนะคะทุกคน เราก็มาถึง ร้านขายเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แม่ก็จะมาใกล้แถวบ้านนะมาดูกางเกงยีนให้พี่เตโอนะคะสามปี แต่พี่โอพี่เตโอน่าจะใส่ได้ประมาณสี่ขวบ ขึ้นประมาณสี่ขวบนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็โตขึ้นอีกเพราะเขาสูงนะคะตอนนี้ ก็เดี๋ยวมาเลือกกันนะว่าจะเอาสีอะไรบ้างนะคะ นี่มีหลายสีเลยมีหลายอายุด้วย เดี๋ยวก็มาดูนะพี่เมียวพี่เมียวสักตัวไหมคะ อย่ามาซื้อให้น้องด้วยนะคะทุกคนตกลงว่าแม่เอากางเกงยีนให้พี่เตโอทุกสีเลยนะคะ ทุกสีที่มีตรงนี้หมดแล้วก็ฝั่งด้านนู้นด้วยแล้วก็จะเป็นกางเกงวอร์มด้วยนะคะ นี่ก็เลือกให้พี่เตโอ นี่นะคะพี่เตโอเขาโตแล้วเขาไม่มีเสื้อผ้าก็เลือกให้เขาเป็นเชมิส ส่วนเจ้าตัวเล็กก็หลับเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ตอนนี้แม่ก็จะมาเจอรองเท้าที่ถูกใจมากนะคะเตโอชอบมากคือ Paw Patrol นะคะ นี่ค่ะมีสองคู่นะ แล้วก็ด้านในก็จะ มีไฟด้วยนะคะทุกคนดู นี่ เดี๋ยวเราจะเลือกไปให้พี่เตโอสักคู่หนึ่งนะคะ ก็ไซส์ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะเอาไม่เป็นไรก็ซื้อเผื่อไว้ เป็นไซส์ยี่สิบสี่แล้วกันนะคะยี่สิบสามไม่มีเนาะโอเค สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้แม่ก็ซื้อของอ่าอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่งขึ้นรถมาเนาะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ ก็ เมื่อกี้ก็ยุ่งวุ่นวายมากๆเลยค่ะติมิโอก็หลับอยู่ ในร้านนะคะ ตอนที่เรากำลังซื้อเลือกซื้อเสื้อผ้าให้ อ่าพี่เตโอนะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ ไม่ได้มีเวลามาอัปเดตเลยแม่ป่วยมาเป็น อ่าสองอาทิตย์แล้วนะ แล้วก็เพิ่งจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีหวัดมีอะไรเล็กน้อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ตอนนี้ออกมา ซื้อคงซื้อของให้ ลูกๆ แล้วก็ซื้อกับข้าวเข้าบ้านนะคะ ตอนนี้ที่บ้านคือไม่มีอะไรที่จะให้กินเลย คุณสามีก็ยุ่งวุ่นวายกับบริษัทนะคะ ก็เลย อันนี้แม่ก็เลยพาติมิโอออกมานะคะเตโอก็หลับอยู่บนห้องนะคะ ดูกล้องตลอดเวลา แต่ก็มาไม่นานนะคะ ชั่วโมงเดียว อากาศที่ฝรั่งเศสก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวก็คนป่วยกันเยอะ แล้วก็เด็กป่วยกันเยอะนะคะ แล้วก็ติมิโอเตโอไปโรงเรียนกลับมาติดไข้มาแล้วก็มาติดพ่อกับแม่ แล้วทีนี้ เป็นกันทั้งครอบครัวเลยค่ะทุกคน แต่ก็เออเนาะ ก็ทำใจนะฝรั่งเศสก็ประมาณนี้แหละ อืม ช่วงหน้าหนาวนะคะ เออ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็อยากจะมาอัปเดตนะคะ เพราะว่านานมากแล้วแม่ไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูกันเลย เพราะว่าตั้งแต่ป่วยมาแล้วก็ทุกอย่างก็ยุ่งวุ่นวายมากเป็นปกติของแม่ลูกอ่อนตามเคยนะทุกคน ก็งานจุกจุกจิกจิกก็เออประมาณนั้นเนาะก็เราก็ทยอยทำกันไปเนาะ นี่เราก็จะกำลังจะขับรถกลับบ้านนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้ดูกล้องพี่เตโอก็ยังหลับอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาของไปไว้ที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆ แล้วก็มาไปเดินเล่นกันต่อนะคะ วันนี้อากาศดีมาก ตอนนี้อากาศดีมาประมาณสามวันแล้วนะคะตั้งแต่วันอาทิตย์ หลังจากที่ ลมฝนพายุมานะคะ คือเอาจริงไม่มีลมไม่มีแดดเลยอากาศดีมาก ตอนนี้ก็ สิบสาม องศานะคะ ตอนนี้เอ็มจะพาไปดูที่บ้านหลังนู้นนะ เพราะว่าบ้านหลังนู้นกำลังทำ อ่าให้ช่างเพราะช่างที่เข้ามาติดอ่าประตูหน้าต่างนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานเขามาทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะไปดูผลงานเขาสักหน่อยว่าเออเป็นยังไงเนาะหลังจากที่รอมา ถ้าไม่ให้ทนายเขียนจดหมายไปให้ที่บริษัทคงบ้านหลังนี้ก็อ่าคงจะไม่มีหน้าต่างเสร็จสั่งทำตั้งแต่สี่เดือนห้าเดือนตอนที่กลับมาจากประเทศไทยนะ ก็ เออ เออเกิดอะไรขึ้น ก็ใช้เวลานานนะคะ ถ้าไม่ให้ทนายส่งจดหมายไปที่บริษัทนะ ก็คงจะไม่ได้นะคะทุกคน แต่ตอนนี้เมกา happy แล้ว เพราะว่าป่วยแล้วก็จะกลับไปลุยงานที่โน่นต่อนะคะ จะได้ทำ renovate แบบ complete สักทีนะคะ รอบนี้ ก็ยังไงเออตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปเจอที่นู่นนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านพอดีเลยค่ะทุกคน เออ อ่ะ โอเคเดี๋ยวมาม่าไปเปิดประตูก่อนที่มิโอ ง่วงเหรอลูก มาเปิดประตูก่อนนะคะ พี่เตโอตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังหมาม่าเห็นในกล้องแล้วนะคะเมื่อกี้น่ะ กุ๊กกู baby ตื่นแล้วเหรอลูก มาม่ามาถึงตื่นพอดีเลยเหรอคะ นอนคนเดียวโดนทิ้งเหรอ นอนทิ้งเหรอคะ มาดูมาม่าซื้ออะไรให้พี่เตโอมาเลยค่ะ น้องมาดูค่ะ มาม่าซื้ออะไรให้น้อง โอ้ C'est quoi ça? Oh là là, avec des lumières, Théo. Regarde. Théo, regarde. Oh, regarde, Théo. ชอบไหมครับ จ้ะ Là, ça c'est pour Théo. Regarde. อู้เพิ่งตื่นค่ะทุกคนมาถึงเตโอกำลังตื่นพอดีเลยค่ะ ดูจากกล้องเมื่อกี้ นี่มาดู นี่ของน้องติมิโอนะคะ นี่มามาซื้อให้คล้ายๆกับพี่เตโอนะคะ ของน้องไซส์ใหญ่ไม่มีนะ แบบเหมือนเตโอ ของน้องต้องเอาเป็นแบบนี้นะ ไม่มีไฟ ไซส์ยี่สิบเอ็ดค่ะ นี่ชอบไหมคะ ลองไหมลูก ลองไหมคะเตโอ ว้า อันนั้นของน้องค่ะลูก อันนั้นของน้อง นี่เสื้อผ้าน้องเต็มเลย กางเกงยีนทุกสีเลย มีมองโต้ให้เตโอด้วย มามาซื้อมองโต้เสื้อแจ็คเก็ตมาให้ ตัวเล็กด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเอาแว่นมาม่ามาใส่อะลูก <laughs> เอาแว่นมาม่าไปใส่เองแหละมาดูสิ ไหนหันหน้ามาดู อะไรขึ้นเองเลยเหรอ ตกนะลูก ตกนะ โอ้จิมิโอขึ้นเองเลยครับทุกคนครับ ป๊าดหนึ่งขวบสี่เดือนค่ะ เอาอย่างนี้เลยเลยลูก เอาอย่างนี้เลยเหรอคะ ขึ้นเองเลยค่ะทุกคนค่ะ ดู หนึ่งขวบสี่เดือนค่ะ ระวังลูกระวัง โอ้ยตายแล้วพัฒนาการลูกน้อย โอ้ย แม่หัวใจจะวาย แต่ก็จะปล่อยให้ลูกเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ก็ต้องคอยระมัดระวัง ปิดเสื้อก่อนไหมคะ ลงมาเร็วค่ะ ถอดรองเท้าเดี๋ยวมันก็หนาว เร็วๆลงมา สุดหล่อ ลงมาเร็ว ไหนลงมาเร็วระวังน้องระวังน้อง แสบมาแล้วแสบมาแล้วนี่ มาตอนนี้ ว้าว ว้าวจะมาตอนนี้จะมาตอนนี้ จะมามาใช่ จะมามาใช่เตะน้อง ดูน้อง หน่อยเตะน้องล้มลูก ตีเมียวมานี่ ใส่ ใส่กางเกงกับหน้ากับหลัง ไป เสียวไส้จริงๆเลยเรา ฮะ ไปดูน้องไปแล้วเดี๋ยวมามาไปเอาน้องก่อนนะ อ๋อว่าเดี๋ยวน้องขึ้นบันไดแล้วมาลูกมา ติมิโอโนค่ะซาเซดองเจอร์ไปคิซินเนี่ย โอ้ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนไป ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูหน้าต่างสิ ว่า เรียบร้อยไหม อุ๊ปส์ นี่ค่ะหน้าต่างประตูหน้าต่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค นี่ค่ะก็เป็นแบบสไตล์ โมเดิร์นแบบใหม่นะคะ เดี๋ยวซูมเอาสักนิดนี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วซูมเอาก็ให้เห็นแล้วก็ หน้าต่างของแต่ละห้องนะคะจากเป็นแบบว่าเป็นไม้ และเป็นขั้นตรงกลางนะ ตอนนี้ก็ เป็นบานเดียวนะคะ นี่นะก็ในโซนของครัวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดนี่เปิดประตูเข้ามาก็เราก็มาดูทางด้านในเอ้ยดูดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าต่างของเราดูงานเขาหน่อยสิ โอเค นี่ โอเคทำดี ตอนนี้ก็เปิดได้สองบานนะคะ แล้วก็ บานนี้ด้วย ก็เป็นประมาณนี้ ไปดูเตียว เดี๋ยวคะ เออเตียวมา นี่ มา เสร็จแล้ว ส่วนบาร์ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ perfect ตามที่แม่ต้องการเลย ฟิลิปงานดีมาก ไม่ให้รับฟินิชได้ไง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โซนตรงนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าต่าง ในนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ มันเป็นอันอันเก่าอยู่แล้ว เหมือนกันสไตล์เดียวกัน ในห้อง นี่นะคะ บานใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้ขนาดใช้ซูมเอานะคะ ก็กว้างมาก โอเค ดู ติดตั้งในโอเค งานเรียบอยู่เนาะ เพราะว่ายังไม่ได้เอาตะปูออก โอเคค่ะ แล้วก็ไปดูบานด้านใน นี่นะคะอีกห้องหนึ่งก็ เหมือนกันนะคะ ไซส์เดียวกัน โอเค ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยว จะมาถึงเวลาที่แม่ต้อง renovate แบบ complete สักทีนะคะ นี่ ในโซนของครัว หน้าต่างในครัวนะคะ แล้วก็ในโซนของครัว ก็เอาออกนะคะ เพื่อสั่งซิงค์มาใหม่ ตอนนี้ซิงค์อุปกรณ์ renovate อยู่ที่บ้านหมดเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปยกมา วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ แล้วก็ตัวแก๊สก็ตัว oven ก็ เอาออกไปทิ้งเรียบร้อย แล้วก็ในตัวตรงนี้